เรื่องใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้หาดใหญ่วิกฤตแล้วนะครับ จากน้ำท่วมสถานการณ์น้ำท่วมสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยครับน้ำท่วมไปถึงชั้นสองแล้วนะครับ ตอนนี้มีผู้ประสบภัยเป็นจำนวนมากเลยครับทางการก็มีการแจ้งให้อพยพนะครับ แต่หลายคนก็อพยพไม่ทันนะครับ เพราะการสื่อสารเนี่ยยังไม่ได้ครบรับการครบถ้วนนะครับ หลายท่านติดอยู่บนหลังคาหรืออยู่ชั้นสองของบ้านแล้วนะครับ นะครับ อย่างอย่างรายนี้ครับนะมีผู้ป่วยที่รอความช่วยเหลือเยอะมาก แล้วก็มีท่านเนี้ยครับเนี่ยเขาถ่ายภาพมาให้ดูนะครับว่าเขาติดอยู่ชั้นสองนะครับซึ่งที่ผมเป็นห่วงคือบ้านเป็นเหล็กดัดนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดน้ำขึ้นมาอีกเนี่ยน้ำขึ้นมาลงบันไดแล้วเนี่ยมันจะทำยังไงครับ เราจะสามารถพาเขาออกมาได้ไหมครับนะเพราะเลยมีเหล็กดัดด้วย จะให้ว่ายน้ำผ่านออกไปจากชั้นหนึ่งนี่ก็จะน่าจะไม่ไม่ง่ายแล้วนะครับนะแล้วอ่าแล้วก็เนี่ยครับอ่ากระแสไฟในพื้นที่เขาก็มีการตัดไฟแล้วนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่เนี่ยตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยทำงานในความมืดกันแล้วนะครับ แต่ก็ทิ้งหน้าที่ไม่ได้นะครับนะครับ แต่ว่าหลายที่เนี่ยดังรวมทั้งโรงพยาบาลได้ข่าวว่าขาดแคลนอาหารที่พร้อมทานนะครับเพราะตอนนี้เขาจะไปซื้ออะไรก็ไม่ได้เนาะใครจะมาส่งก็ลำบากก็เลยขอรับบริจาคกันนะครับ ช่องทางบริจาคก็มีนะครับ ตามนี้เลยนะครับนะใครที่ช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะ อ่าเป็นอาหารที่พร้อมทานทานง่ายนะครับ เงื่อนไขก็ตามที่เขาโพสต์ประกาศนะครับ ใครเข้าเฟซได้เข้าไปดูเฟซของเขาเลยก็ได้นะครับนะเนี่ยครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ติดค้างนะครับ สามารถแจ้งการช่วยเหลือได้นะครับนี่ครับช่องทางนี้ครับของกองทัพภาคที่สี่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับนะก็มีสแกนต้องสแกน คิว อาร์โค้ดเข้าไปแล้วก็ไปลงข้อมูลนิดนึงนะครับ ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันจะทันการไหมอะไรยังไง แต่ว่าอะไรใครที่ทำได้พยายามทำไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันก็ไม่สามารถที่จะ เออมันมันไม่สามารถที่จะได้ความช่วยเหลือเร็วกว่านี้ได้แล้ว ต้องทำให้ตามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าคนที่ลงพื้นที่เขาพยายามลงพื้นที่กันแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผู้ประสบภัยเนี่ยมีจำนวนมากจนไม่สามารถช่วยในคราวเดียวได้นะครับ อย่างเคสคุณเปิ้ลนาครเนี่ยแกถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะครับนะผมเข้าใจนะครับนะมันเป็นภาพที่ผมไม่อยากเชื่อว่าต้องได้เห็นในเมืองไทยเลยนะครับนะน้ำท่วมรุนแรงมากนะครับ แล้วก็นี่ครับนะน้องน้องคนท่านนี้นะครับติดอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะครับนะที่อยู่ก็ประมาณนี้ครับนะใครช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือน้องก็นะครับ
อยู่บนที่นอนนะคะ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้น้องได้รับความช่วยเหลือหรือยังนะครับนะ
ขอให้มีคนเข้ามาช่วยหนูด้วยนะคะหน่วยงานไหนก็ได้
โอเคครับอ่าขอเป็นกำลังใจให้ชาวหาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีข่าวผมไม่แน่ใจข่าวนี้ไม่ได้กรองนะแต่ได้ได้ยินว่าฝนตกวันนี้ตกหนักวันนี้วันสุดท้ายหลังจากนี้น้ำจะเริ่มลดแล้วอาจจะดีขึ้น แต่ระหว่างนี้นะครับนะใครที่หลบอ่าหลบไปหลบที่หลบภัยได้ก็รีบเข้าไปหลบที่ภัยของเนี่ยครับของของที่เขาจัดศูนย์ป้องกันนะครับ อ่าป้องกันและอ่าบรรเทานะครับนะส่วนใครที่ติดค้างอยู่ก็พยายามส่งส่งอ่าส่งข้อมูลเข้าไปให้ให้ให้ทางการนะครับ แล้วก็ทางคนที่เขาไปช่วยเหลือนะโพสต์เฟซได้ก็โพสต์เฟซนะครับถ้าเข้าอินเทอร์เน็ตได้ เนี่ยครับภาพนี้ครับบางคนไปติดอยู่ชั้นสองบนหลังคา ติดอยู่กับสัตว์เลี้ยงบ้าง ติดอยู่ที่ไฟแดงบ้างเนี่ยผมงงมันไม่อยากเชื่อจะเห็นภาพนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวหาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ